ละครสั้น FC เรื่อง เมียใหม่ เมียเก่า แม่คะ เรื่องจริงหรือเปล่าคะ ที่เรากำลังจะย้ายบ้านไปอยู่บ้านที่หลังใหญ่กว่านี้ หนูตื่นเต้นจังเลยค่ะแม่ จะไปวันไหนคะแม่ แม่คะ และมีห้องนอนส่วนตัวของหนูหรือเปล่าคะแม่ หนูขอสีชมพูนะคะ แล้วก็ขอตุ๊กตาตัวใหญ่ๆด้วย ได้ไหมคะแม่ ได้สิจ้าพิงกี้ ลูกอยากได้อะไร แม่จะซื้อให้ทุกอย่างเลย ห้องนอนลูกก็ต้องมีนะ อยากได้สีชมพู แม่ก็จะทำให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราค่อยไปดูกันก็แล้วกันนะจ๊ะ พ่อสัญญาแล้วว่า เดินให้มันหลบทางหน่อยสิ เดี๋ยวก็ไม่ตายดีหรอก โอ้โห คนสมัยนี้ใจร้ายจังเลยนะคะ ก็รู้อยู่นี่ ว่าแม่ท้อง นิสัยแย่ ปล่อยเขาไปเถอะจ้า จริงสิ ลูกอยากได้อะไรอีก ก็บอกพ่อเขานะ ค่ะแม่ หนูอยากได้ ไม่เป็นไรค่ะ รอให้ถึงวันนั้นก่อนก็ได้ แม่คะ แม่ แม่เห็นผู้ชายตะกี้ไหมคะ อยู่ดีๆ เขาก็หายไปไหนเฉยเลยค่ะแม่ ไม่เห็นจะมีเลย ตาฝาดไปแล้ว เรานี่ จริงๆนะคะแม่ หนูเห็นเขาหายแวบไปเลยค่ะ ก็ได้ หายแวบก็ได้ ปะเดี๋ยววันนี้แม่จะทำข้าว แล้วหนูก็ไปอาบน้ำนะจ๊ะ ที่สำคัญอาบน้ำอย่าลืมถูสบู่ให้เรียบร้อยล่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวขี้ไคลมันจะเกาะเข้าใจไหม เอ้า แม่บอกให้ไปอาบน้ำไงล่ะ รีบๆเลย เดี๋ยวพ่อกลับมา โอเค ค่ะแม่ แต่ว่าหนูอยากรู้จังว่า บ้านของเราใหญ่แค่ไหนคะแม่ แม่คะ ไปอาบน้ำจ้ะ และเตรียมตัวมากินข้าว ด่วน เฮ้ย ลูกคนนี้นี่ ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นนะ แล้วทำไมพ่อต้องเซอร์ไพรส์เราขนาดนี้ด้วย ไม่ยอมพาไปบ้านหลังใหม่ มีอะไรหรือเปล่านั้นเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกน่า เขาก็เซอร์ไพรส์อยู่บ่อยๆ เขาอาจจะเซอร์ไพรส์ ช่างมันเถอะกับข้าวเสร็จแล้ว วันนี้มีของโปรดของลูกสาว แล้วก็ของโปรดของคุณพ่อด้วย นี่ก็6 โมงแล้ว ทำไมพ่อกับลูกยังไม่มาอีกนะเนี่ย หิวข้าวจะตายอยู่แล้ว โอ้โห กับข้าวแม่เนี่ยหอมทะลุห้องเลยนะคะหนูเนี่ยได้กลิ่นไปถึงห้องน้ำห้องนอนเลยค่ะแม่ไหนดูซิมีอะไรกินบ้างเนี่ยโอ้โห ของโปรดหนูทั้งนั้นเลยค่ะแม่ แม่เนี่ยน่ารักที่สุดในโลกเลยนะคะ ว่าแต่ทำไมพ่อยังไม่มาอีกคะเนี่ย หิวข้าวแล้วด้วย รออีกหน่อยเถอะจ้าถ้ายังไม่มานี่แม่บอกให้รอหน่อยไง กินไปก่อนก็ได้ เฮ้ย พ่อกลับดึกจัง ทำไม ฉันถึงไม่อยากกลับบ้านนะ บ้านของฉันแท้ๆ แต่ฉันไม่อยากจะกลับเลย อ้าวสองคนแม่ลูก มานั่งทำอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ เราสองคนแม่ลูกกำลังจะออกไปช้อปปิ้งนะคะแล้วนั่น คุณจะไปไหนคะเนี่ย ไปอาบน้ำไงเล่าไม่ต้องรอกินข้าวนะ ไม่รออยู่แล้วล่ะค่ะแหม แม่คะคุยกับพ่อดีๆก็ได้นะคะทำไมต้องเสียงดังด้วยหนูกลัวไปหมดแล้วนะคะเนี่ย ก็ดูหน้าพ่อเธอสิ ตั้งแต่แต่งงานกันมาหน้าก็เหมือนตูดทุกวันไม่มีวันไหนที่จะอารมณ์ดีเลยแล้วจะแต่งงานกับฉันทำไม เฮ้ยน่าเบื่ออย่างเงี้ยน่าเบื่อมากๆฉันคิดผิดฉันคิดผิดจริงๆที่แต่งงานกับผู้ชายแบบนี้ เฮ้ยไม่น่าเลย อย่าไหมคะแม่ อะไรนะพูดอะไรของลูกเนี่ยอย่าเหยอะอะไรกันแม่ไม่มีทางหย่าหรอกน่า อยู่อย่างเงี้ยดีแล้วเข้าใจไหม ไปเลย ช้อปปิ้ง เฮ้ยน่าเบื่อ ทั้งพ่อทั้งลูกเลยเนี่ย แม่คะ เรารอพ่อมานานแล้วนะคะ ทำไมพ่อไม่กลับมาสักทีล่ะคะ เฮ้ย เมื่อไหร่พ่อจะกลับมาสักทีคะแม่ หนูว่ามันนานเกินไปแล้วนะคะ พ่อไม่กลับมาเลย พ่อก็คงจะงานยุ่งนั่นแหละจ้ะ เรามีหน้าที่รอก็ต้องรอไปเข้าใจไหม ไป นอนกันดีกว่า เผื่อพ่อจะกลับมา วันนี้แม่จะเล่านิทานให้ฟัง เป็นเรื่องอะไรดี เจ้าหญิง ผู้รอเจ้าชายกลับมา แต่เจ้าชายก็ไม่กลับมา โหแม่คะ เรื่องเศร้าจังเลย ทำไมวันนี้ ฉันรู้สึก ว่าอยากจะกลับมาบ้านหลังนี้ บ้านที่ฉันไม่ได้อยู่มา10 กว่าปีแล้วสินะ10 กว่าปีแล้ว พิงกี้ พร ฉันคิดถึงเธอนะ ฉันคิดถึงเธอจริงๆ เฮ้ย ป่านนี้พิงกี้ ก็คงจะโตเป็นสาวแล้ว และลูกในท้อง ก็คงจะโตแล้วเหมือนกัน ฉันไม่ได้ขายบ้านหลังนี้ และฉันก็ไม่อยากกลับมาที่บ้านหลังนี้ บ้านที่เคยเป็นของเรา บรรยากาศเดิมๆ ก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่สินะ เธอสองคนรอฉันกินข้าวกลับบ้านเสมอ ฉันคิดถึงเธอ คิดถึงมากๆ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ถ้าวันนั้นฉันกลับเร็วหน่อย เธอสองคนแม่ลูก ก็คง ไม่ต้องเป็นแบบนี้ แม่คะ เหมือนมีคนมาเลยค่ะแม่ อาจจะเป็นพ่อก็ได้นะคะ แม่ พ่อจริงๆด้วย พ่อกลับมาแล้ว คุณคะ คุณไปไหนมาคะ ฉันรอคุณทุกวันเลย ทำไมคุณไม่กลับมาตั้งแต่ต้น คุณคะ แม่คะ ทำไมพ่อเขาไม่คุยกับเราล่ะคะแม่ พ่อเป็นอะไรคะ นั่นพ่อกำลังจะกลับไปอีกแล้วนะคะแม่ ทำยังไงดีคะแม่ ไอ้โจรใจชั่ว แกบังอาจ ฆ่าลูกกับเมียฉัน แกก็ยังไม่ได้รับโทษประหาร ฉันจะต้องจัดการแก หลังจากแกออกมาจากคุก ฉันต้องจัดการ คนที่ฆ่าลูกเมียฉันให้ได้ ไอ้คนชั่ว